พี่น้อง โคกหนองนาครับพี่น้อง โคกหนองนา บรรยากาศแบบบ้านๆครับพี่น้องหน้าครับ ครับบรรยากาศ วันที่สั้นนี่เด้อพี่น้องเอ้ยกินทั้งหมดครับ กล้วยปลูกหยังครับพี่น้องนะบักฮุ้งเพิ่นก็เต็มต้นอยู่ครับ กล้วยปลูกหลายเวลาขายขายท่าน เดี๋ยวมีร้านค้าแบบว่าท่านไหนดูที่เนาะ อืม นี่ครับ น้องหน้าครับพี่น้อง บ้านพี่น้องบ้านไปแล้วไปเรื่อยๆครับผมมีภาพบรรยากาศทางของบ้านไหนนะครับพี่น้องเอ้ย ครับ บรรยากาศ สั่นนิดหน่อยเด้อพี่น้อง ครับเสียตอดเพิ่นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอดวิถีอีสานครับพี่น้องอย่าลืมฝากเขาไปเป็นกำลังใจให้เราในเด้อพี่น้องเอ้ยครับผม
ใจดีส่งเขาไม่ได้เด้อครับ
เด้ครับเป็นไงครับอยู่โควิดเป็นได้
โอ้ย
เออยังไงเนาะก็จะเฝ้ายางเลยอุ้ยก็ได้ก็เว้าน้ำเนี่ยเออดีครับ
จะชัวปฏิบรดโควิดยังกับว่ามี
เออเออ
ยังกับเบิดแล้ว
ยากับบ่ได้
เออ
อ่าครับ
ฝากถึงรัฐบาลนะมันเยียวยานะเนี่ย
ครับ ครับ
ยากับบ่ได้แล้วจะ
โอ้ยบัตรคนจนสองร้อย
ฝากคนจนสองร้อย
พออยู่พอกินดอก
เอ้ยครับเออเลย
ผมบ่เคยว่านปุ๋ยยักเทียผมก็เคยมามารับจ้างว่านปุ๋ย
ครับอ่ะไปเดินทางครับพี่น้อง เสียงสะท้อนจากเศร้าหน้านะครับพี่น้องเด้อ เอาให้ตัวตอดถือจักบาทขอทายน้ำกลนจะเนี่ยอันนั้นอันน้ำ จะเคยไปตัดออกดอก
เดี๋ยวกูดำหนาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
เออครับ ไปครับพี่น้องครับเลยครับพี่น้องวานเรียบร้อย นี่ครับ
เอาวะ ถือไปถือไปตัวเนาะ
เออ
ตายทุกยุ่นไหม
เออเออไปไปยาน้ำกลนนี่ละเออไปครับพี่น้องเรียบร้อยครับ สามสอบสี่สอบแล้วพี่น้องนี่ครับนี่กันครับ
ไปต่ออีก
สิไปต่ออีกอยู่ครับเปิดแรงครับ อ่ะสมทะยางพะยางบรรยากาศจักหน่อยครับพี่น้อง หญ้ากะไรขั้นแท้กับยางยากพี่น้องเอ้ย <laughs> ครับ ไปครับ เดี๋ยวแค่เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปพอกันตอนขึ้นรถครับพี่น้องเอ้า
เอากรอบหน่อยเด้อ
ครับ ครับพี่น้องครับ เดินทางครับพี่น้อง เดินทางกลับทางกับบ่ค่อยดีไปเลยพี่น้องทางไปตรงไปหน้า ไปแล้วครับ มีกันสั่นมาโทรศัพท์เครื่องนี้แล้วเนาะ ครับเบิ่งบรรยากาศครับ มันสิติดหัวโซ่เฟอร์ได้จังหน่อยนะครับเด้อเอาไป ครับไปไป จะได้มาเห็นครับ ไก่หน่อยไหนไหนใคร บรรยากาศพี่น้อง อ่า บรรยากาศพี่น้องโอ้ไก่เติบเติบพี่น้องหน่อย ก็ โอ้ทางครับพี่น้องทางทาง มันสิสั่นเด้อครับพี่น้อง นิดนิดนิดนะครับ บรรยากาศกลางทุ่งนาครับ สวยงามครับ
ให้ให้กี่ไร่ได้เนี่ย
ไหนล่ะครับโอ้โหหลายครับพี่น้อง ครับไปเรื่อยๆครับพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา พี่น้อง โคกหนองนาครับพี่น้อง โคกหนองนา บรรยากาศแบบบ้านๆครับพี่น้องโคกหนองนาครับ ครับบรรยากาศ มันสิสั่นเด้อพี่น้องเอ้ยติดทั้งรถครับ กล้วยปลูกหยังครับพี่น้องคุณน่ะบักฮุ่งเพิ่นก็เต็มต้นอยู่ครับ กล้วยปลูกหลายเวลาขายขายทัน เรือมีร้านค้าดอกว่าทันได้ดอกที่เนาะ อืม ครับ น้องหน้าครับพี่น้อง ว่าพี่น้องอ่านไปแล้วไปเรื่อยๆครับผมสิพาบรรยากาศ ทางเขาบ้านให้นะครับพี่น้องเอ้ย ครับ บรรยากาศ สั่นนิดหน่อยเด้อพี่น้อง นี่สิเป็นวัดบ้านเด้อพี่น้อง ครับ วัดบ้านกันร่มรื่นจังซี่แหละครับพี่น้องโอ้เขามากินครับนี่ วัดในบ้านครับพี่น้อง บรรยากาศคลิปนี้ก็บ่มีหยังนะพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศแบบบ้านๆนี่แหละครับ นี่ครับ นี่ครับ แค่นี้นะครับพี่น้อง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยครับเด้อสวัสดีครับ